โอ้ ฮ้อนเมื่อย เจ้าไปเอาทางเด้อเฒ่า
โอ้ ไปหาอยู่แถวนั้นพุ้น หลังนาตู้โมะพุ้น
หวา
เออ เบิ่งเฮือ
คือได้น้อยแท้
ห่วย มันฮ้อนนะ สิตายแล้วนี่
โอ้ เฮ็ดหยังมีความอดทนแม่ ก็สิพออยู่พอกินว่าหาส่ำนี้นะเนาะ โอ้ย เมื่อยปวดหัวนอนเบิดคืนนี่นะ
แน่
เมื่อย เบิ่งเตะบานเดิกข้อยก็ได้
สมพอเมื่อคืนนี้บ่เข้าไปนอนในห้องนำข้อยเลยเนาะ
อ้าว ข้อยจะว่าข้อยเบิ่งเตะบาน เบิ่งเตะบานแล้วข้อยก็เบิ่งสายหนัง
มื้อหน้าสิให้เจ้านอนนำอันโทรทัศน์นั่นเลย นอนนำอันนั้นเลย บ่ต้องเข้าในบ่อนนอน
เออ ปอกให้มันได้แกงกินสวยนี่นะ จักหน่อยหมู่ข้อยมานี่นะ แกงกินซั่นละบ่
หมู่มาแต่ไสอีก
หืม มาแต่ภูเบี้ยนี่ เขาบอกโน่บอกเน่ เขาเฮ็ดเวียกอยู่ภูเบี้ย เขาได้เงินเดือนพวกนี้
แม่นบ่
เขามาเลี้ยงเบียร์ข้อย
เจ้าคือบ่ไปเฮ็ดนำเขาซั่น
โอ้ย ข้อยบ่เฮ็ดก็ได้กินแล้วข้อย สบายเนาะข้อยเนาะ ไปเสียจังได๋ก็ได้กิน
เจ้าคนสำบายอยู่แล้วเจ้าน่ะ
เกี่ยวปอกให้เจ้าน่ะ ปอกให้มันได้แกงไวๆ เนี่ย อู้ยเนาะ เซ่อๆ ซาๆ อยู่
ข้อยหามาเมื่อยเด้นี่นะน้อย
หืม ฮะ โทรมาเนาะ
ผู้ใดโทรมาอีกละ
เบิ่งก่อน โอ้ย โทรศัพท์นี่ก็เนาะ ฮับห้ามเด้อ ฮัลโหล โอ้ย อยู่ไสนะ หืม ไปวะ อันนั้นไปแม่ กูปอกหน่อไม้ก่อนแม่ กูปอกหน่อไม้ก่อนยังว่า โอ้ย ฟ้าว อันนั้นแม่ อันนั้นแม่ บอกมันลกขนท่าโลด ต้มน้ำฮ้อนก็ลกขนท่า เออ เอาเลือดเด้อ เฮ็ดเลือดแปลงเด้อ บักอันนั้นนี่นั่น พวกเขาบักเล่บักอันนั้นนี่ซั่นวะ พวกเอาบักคำเงินเนี่ยก็โทรหาเขาแม่ เออ กูปอกหน่อไม้ก่อน เฮ็ดแกงหน่อไม้นี่นะ โอ้ย บ่เฮ็ดแนวใด ไปหามาเมื่อยแล้วก็ปอกแกงก่อนเนาะ ปอกหน่อไม้ กูปอกหน่อไม้ก่อนมื้อเดียวเด้อ กูอาบน้ำ เออ เออ แล้วค่อยไป เออ เอา เออ เออ โอ้ย กูบ่ตั๋วนะ โอ้ยเนาะ ยานางเจ้ามีแล้ววะ
ยานางยังบ่ได้ไปหาละ เจ้าก็ไปหามาให้แหน่เด้
เออ เจ้าปอกแล้วเจ้าก็ไปหาแล้วนะ โอ้ย เฮ็ดสู่กินนี่นะ
เจ้าคือเว้าใหญ่แท้ซั่นเวลาอยู่กับหมู่อะ
โอ้ย ว่ากันเถอะ มันเว้าแฮงพวกนี้โซ พวกนี้มักโซ
เจ้าหั่นน่ะโซนะ
ໝາກບົວແຊບເວີຍ. ປອກໄວໆນີ້ແມ້ ເຮັດຫຍັງຫັ້ນນະ? ໂອ້ຍ ຊິທັນກິນນຳເຂົາວ່າແນວນີ້ນະ.
ນັ່ງ
ເຂົາໄປຮອດໃສແລ້ວ ໂຕຍັງງົບໆໆຢູ່.
ອັນນັ້ນວ່າຂ້ອຍໄປ
ເບິ່ງມືນກໍແລ່ຕາຍແທ້ ບໍ່ລ້າງບໍ່ຫຸກໄດ້ຫວາ?
ໂອ້ ກໍຍ້ອນໄປຫາໜໍ່ໄມ້ແລ້ວມັນແດດໄໝ້ນີ້ນະ ແດດໄໝ້ມືນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ຄືບົວກໍນັ່ງເບິ່ງອັນນັ້ນ ເຕະບອກເຕະບານນະ. ເອີ ນັ່ງກິນໝາກບອກໝາກບົວຢູ່ຫັ້ນນະ ສະບາຍກໍບົວນະ. ເມຍນີ້ໄປຫາມາເມື່ອຍຍັງໄດ້ອັນມາປອກຢູ່.
ເຂົາເອີ້ນໜໍ່
ອັນນີ້ໜໍ່ຫຍັງ? ໜໍ່ນິລັນດອນ.
ນິລັນດອນ.
ເອີ.
ໂອ້ ກໍມັນໃຫຍ່ຢູ່ຫວາ?
ເອີ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຫຍ່ປານໃດ.
ກ່ຽວປອກໄວໆ ກ່ຽວປອກໄວໆ ເວົ້າຫຼາຍ ຄັນວ່າສ່ວນລວມແລ້ວມັນບໍ່ຢາກເຮັດ ເນາະ.
ຊິເອົາສາມມືພຸ້ນບໍ່ເຮັດນະ. ຢ່າໃຫ້ໃຈຂຶ້ນເດີ.
ກ່ຽວປອກນະ ແກງແຊບໆນີ້ເນາະ. ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນດົນແລ້ວກໍແຕ່ຄາວພໍ່ຄາວແມ່ພາກິນເນາະນີ້ນະ.
ເຈົ້າດັງໄຟໃຫ້ຂ້ອຍລະບໍ່?
ເອີ ເຈົ້າກ່ຽວປອກແລ້ວເຈົ້າກໍໄປດັງໄຟ ແລ້ວກໍຕົ້ມນ້ຳ ໄປເອົາຢານາງມາຍ່ອງ. ເນາະ.
ແລ້ວເຈົ້າຊິແກງໃຫ້ຂ້ອຍກິນບໍ່?
ເອີ ມັນຊິບອກດອກວິທີແກງນະ ງ່າຍ
ໆ. ແລ້ວເຈົ້າເປັນຄົນແກງໃຫ້ຂ້ອຍກິນແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍປອກໜໍ່ແລ້ວ ແລ້ວໄປດັງໄຟ. ໄປດັງໄຟເລີຍແນວໃດ ເອົາໝໍ້ຄ້າງຂຶ້ນ.
ຄ້າງໝໍ້ຕົ້ມນ້ຳ ມັນ ໜໍ່ນີ້ເຂົາແກງເລີຍນະ. ໃຜເອົາໂທມາອີກລະ. ເນາະ.
ຄືດັງດີແທ້ເນາະ ໂທລະສັບນີ້ເນາະ.
ເອີ ຄົນທຸລະກິດເນາະ. ຮັລໂຫຼ ສະບາຍດີສ່ຽວ. ເອີ ຮະ ໂຕຊິໄປຫວາ? ມັນມີສາມບ່ອນນະສ່ຽວ. ໜຶ່ງ ອັນນາຊອນນີ້ ບຸນບັ້ງໄຟລ້ານນີ້ນະ. ແລະສອງມານັ້ນ ຫຸມແບງ ພວກດົນຕີເຂົາເສບ. ແລະສາມມາແລ້ວມັນດຸນອຽນ. ແຕ່ວ່າມຶງເລືອກວ່າຊິໄປຊິເດີ ແຕ່ວ່ານາຊອນກໍຄັກໃດ໋ ກູກໍຊິໄປນຳເຂົາສ່ຽວ. ເອີ ເລືອກໄປຫັ້ນແຫຼະ. ອັນນັ້ນແມ່ ກູປອກໜໍ່ໄມ້ກ່ອນແມ່. ໄປຫ້ວຍຄັກແລ້ວບໍ່ລົດ? ເອີ ເອົາລົດໄປສອງຄັນກໍພໍແລ້ວ. ເອົາເບຍໄປນຳແດ່. ເອີ ໄປເອົານຳອີນາຍດາວຫັ້ນກໍລົດເບຍນະ ຕິດໜີ້ກໍໄດ້.
ເບຍອີຫຍັງລະຢູ່ນຳອີນາຍດາວຫັ້ນ?
ໂອ້ຍ ອັນເບຍໂກສະຕາຂຽວເພິ່ນຫັ້ນເດ້ ຂາຍດີກໍນຳອີນາຍດາວຫັ້ນກໍໄດ້.
ໂອ້ ມັນແຊບວ່າເຖົ້າ.
ແຊບ.
ເບຍໂກສະຕາເດ້.
ອັນເຈົ້າຫັ້ນບໍ່ໄປກໍໄດ້ ເພາະວ່າມັນຍາກແດ່ ຂ້ອຍຊິໄປກັບໝູ່ເນາະ. ເຈົ້າຫັ້ນບໍ່ໄປກໍໄດ້ດອກ ບຸນ. ເອີ ອີ່ຫຼີເດ້ສ່ຽວ ອັນສາມບ່ອນແລ້ວວ່າມຶງຊິໄປແລ້ວມັນຖືໄປແດ່ຈັກລ້ານສອງລ້ານນະ. ເອີ ພໍໄດ້ໃຊ້ນ້ຳມັນລົດຊ່ອຍມັນ. ແລ້ວກູກໍຈະເອົາລົດອັນນັ້ນກູໄປແດ່ ລົດອັນແລນໂຣເວີກູ ກູຈະເອົາໄປ. ລົດໄປບຸກໄປຫຍັງນະ ກູກໍຊິລ້າງລົດດີໆດອກ. ກູໄປຄົນດຽວລະສ່ຽວ ບໍ່ໄດ້ມີໃຜ ຄົນດຽວ.
แต่ว่า เดี๋ยวกูปอกหน่อไม้ แกงหน่อไม้แล้วล่ะ นั่นแล้ว เจ้าเฮ็ดแม่มึง อันเวลาข้อยลมโทรศัพท์ ย่านซอดย่านแนมหลาย โอ้ ข้อยเบื่อได้แนวนี้นะ เออ แม่นนะเสี่ยว แม่นแหละ แม่นแหละ เออ มื้อคืนนี้กูเบิ่งเตะบานยังวะ โอ้ย มาต่อกูลูกหนึ่งเนาะ เออ ต่อกูก็ได้เงินละเนาะ ซ่างเว้า เออ แน่ แน่ เห็นบ่ แน่ แน่ แม่นความกู กูว่าน่ะ เออ เอารถ อันนะ เขาบักคำบักอึ้ง อันไทโพนสูงเขาก็สิไปนำก็ เออ บักคำบักอึ้ง หมู่มันดอก เขาเฮ็ดเวียกอยู่พวกเชียงขวาง เขาก็สิลงมา เขาสิไปนำกันเด้ ม่วนเด้ โอ้ ผู้สาวหลายเด้งานนี้นะ นาซอนนี่นะ มีนาซอน ดุนเอียน หุ่มแบง ไปจักสามบ่อนสิผิดผู้เด้อเนาะ เออ เฮาบ่ได้ซื้อปี้เข้าเนาะ ไปแล้ว 12 โมง 1 โมง เอา มึงก็บอกเมียตั๋ว เมียว่าบ่ให้มาเดิมก็มาแจ้งเด้อ ผิดผู้เด้อ เอาสูตรกูนี่ไปใส่นะ เออ กูปอกหน่อไม้ก่อน กูปอกหน่อไม้ก่อน มึงอย่าเว้าหลาย โอ้ยเนาะ เฮ็ดแกงหน่อไม้นี่นะ โอ้ย เว้าหลายเนาะมึงเนาะ เอานี่แหละฮะมึงเอ้ย คันได้ลมแล้วมันอยากเว้าหลายแล้วบักอันนี้นะ
เจ้าหั้นนะเว้าหลายนะ เจ้าไป ไปบ่เอาข้อยไปนำอีกใช่ปะ สิไปผู้เดียว
บักอันนี้มันอยากเว้าหลาย
คือมาแน่แท้ล่ะผัว
บักกูดนี่นะ
คือมาแน่แท้ล่ะ ลูกเต้าเหล่ากองนี่บ่เป็นห่วงนำกันเลยเนาะ
โอ้ย เจ้าเป็นหน้าที่แม่ศรีเฮือนเฮ็ดมานี่ละ ไม่ไปอ่ะ
นี่ เสียงลูกก็เริ่มแอวแอวแงวขึ้นมาแล้ว
ย่าหัวมันน้อยคือเนาะ ปอกมันไวได้ไหม แล้วเอาไปแกงนี่นะ ลูกหมูมาใส่
เจ้าคือเว้ากับหมู่ เจ้าก็ว่าเจ้าเป็นคนปอก
เออ ข้อยว่าแต่ โอ้ย เจ้าก็เอาหน้าเอาตาข้อยเนาะ เดี๋ยวๆ ข้อยเก็บอาบน้ำก่อนแล้ว เจ้าดังไฟแล้วต้มแล้วก็เก็บแกงใส่รถนะ โอ้ย ลุกยาก คันว่ากินข้าวอิ่มมันหนังท้องเข่ง หนังตายานอยากนอนแล้วได้ ข้อยก็ได้ เด้อ จะปอกท่า ปอกท่า เดี๋ยวจะหน่อยข้อยพาแกงให้กิน
คักขนาดเนาะผัวกูนี่เนาะ โอ้ คัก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  มันมีตั้งแต่เว้าเรื่องบุญเรื่องงานศีลไป บัดกูปอกหน่อไม้เงางอบอยู่นี่ มันบ่เป็นห่วงกูจักหน่อยเลยเนาะ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย ผัวเอ้ย ผัว